แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉัน
มาแล้วเหรอ คุณอุณภา ขอ นี่กรีดสมองหล่อนยังจำได้เหรอว่าฉันชื่ออะไร แล้วทำไมหล่อนถึงจำไม่ได้ว่าฉันเป็นเมียใคร หรือว่ากลีบสมองแล้วมันฝ่อจนไม่ทำงาน เลยมาแย่งของของฉัน ขึ้นมา ขึ้นมา ค่ะ
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันหนุ่ยตานี่หว่า
เฮ้ยไปดูกัน
ไปไหนฮะ ไปไหนอยู่นี่แหละตัวดี
มารยาสาไถ หลอกฉันมาได้เป็นปี อ้างว่าเป็นแฟนหลาน ลงท้ายก็มาเอาอา หรือผู้หญิงอย่างหล่อน มันฟาดทั้งอาทั้งหลานฮะ หน้าด้าน นี่มันของของฉัน หลักฐานคาตาขนาดนี้ หล่อนขโมยผัวฉันยังไม่พอ ยังมาแย่งของของฉันเอง พอซื้อให้ฉัน หน้าโง่ ของชิ้นนี้ฉันซื้อมากับมือ ใช้ยังไม่ถึงครั้ง แล้วมันก็หายไป จับมือใครดมไม่ได้ ที่แท้ อีผัวสิ้นคิดก็คาบมาให้แกนี่เอง ชุ่มเชียว แล้วพอกันทั้งคู่ แล้ว
นุ้ยได้ค่ะอย่านั่น ปล่อยสิ คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
มาแล้วเหรอ ผัวสิ้นคิด จะบอกอะไรแกให้นะ ว่าอีผู้ดีเก่าคนเนี้ย มันเห็นใครสิง มันก็เอาหมด
เฮ้ยเดี๋ยวนะปล่อยสิวะ
ทำมาเป็นมีน้ำตา แกคิดว่าแกซิงคนเดียวหรือไง ฉันก็ซิงเหมือนกัน
แม่เจ้า โอ้ว้าจริงเหรอครับ
โอ๊ย
ไล่ออกเลย ดีเลย ต่างคนต่างซิง งั้นเรามา featuring กันดีกว่า
โอเค เอาของฉันมาได้ละ ไม่ใช่สร้อยมุก ไม่อะ ไมโครโฟนอะ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ
อารมณ์ไหนก็ซิงได้ที่ซุปเปอร์สตาร์คาราโอเกะออนไลน์ ครั้งแรกของเมืองไทย search เลย superstar.playpark.com
ไม่ว่ายังไงจะไม่ยอม